ชุ่มฉ่ำ 57สวัสดีพี่ ครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้ทริป วันนี้เราจะเดินทางไป วังบอน อันนี้ Q7 มาแล้วครบแล้ว Q7 ดูแลมากเลยครับเนี่ยครับออกมาแล้วก็เช็ด อันนี้ข้าวเหนียวดำนะครับนุ่น ข้าวต้มมัด ยามาฮ่าฟิน ทุกทริปครับเจอกันทุกทริป อันนี้มีคนมาส่งด้วยครับมีคนชม วันนี้เราน่าจะออกไปรับแดดกัน วัดหินสูงนะครับเมื่อกี้มีเสียงดนตรีไม่ได้จัดงานต้อนรับเรานะครับวันนี้มีงานทางวัด พระขาวองค์ใหญ่ โบสถ์ก็สวย ร่วมทำบุญครับ หลวงพ่อองค์ปฐมทรงเครื่องมหาจักรพรรดิ ครับมี บุญลอยฟ้าเนี่ยครับเป็นตะกร้าแบบนี้นะครับมีท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับ โบสถ์ทรง น่าจะออกทางเหนือเหนือนะครับ สวยงามมากนะครับข้างนอก ก็มาเดินชมในโบสถ์ครับ พระประธานสวยมาก ข้างฝาก็มีรอยรูปวาด แล้วเราก็เดินทาง ต่อครับ คาเฟ่ครับเป็นกาแฟแนว ป่า นี่สิ่ง ตกแต่งร้านดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน กาแฟ
รับอะไรดีคะ
เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งครับ
เอสเปรสโซ่เย็นหรือร้อนคะ
เย็นครับ
เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ แก้วเดียวนะคะ65 บาทค่ะ
65นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ บรรยากาศ ของเพียบเลยอ่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ แวะกินข้าวแวะกินข้าว แถวนี้ก็ได้เนาะ โอเค ก็เดินทางมาถึงที่พัก ที่หมายปลายทางแต่นู้นก็จะเป็นห้องน้ำโชคดีของเราเดินทางมาฝนกำลังตกให้เราเล่นตอนนี้ เย็นชุ่มฉ่ำครับ กางเต็นท์ โอ้เย็นสดชื่น นะครับสมาชิกเก็บภาพ ฝนตกครับฝนตกแล้ว โอ้ นะครับถือว่าเป็นรางวัลชีวิตนะ ได้ออกมาท่องเที่ยวแบบนี้ ครับบ๊ายบาย ได้เวลาเดินทางกลับ เก็บสัมภาระ เข้าที่ พานะคู่ใจ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทาง
มีคนกล่าวไว้ว่า อย่าปลูกพืชยืนต้น ด้วยเมล็ด ให้ไปซื้อต้นสวยๆชนิดต่อตา ต่อกิ่ง หรือไม่ก็ขุดตอมาปลูกลงดินเลย เพราะมีโอกาสได้ชื่นชมดอกสวยๆ ลูกงามๆของมัน เพราะถ้าขืนปลูกด้วยเมล็ดกว่าจะได้ดูดอกออกผลก็คงได้นอนคุยกับรากมันมากกว่า การเดินทางก็เช่นเดียวกัน ระยะเวลาที่จำกัด เราควรที่จะใช้เวลา โอกาสนี้อยู่สัมผัสกับความสุข ความเพลิดเพลิน ความสบายใจ ให้มากที่สุด ขอขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ขอขอบคุณรอยยิ้มมิตรภาพ และเสียงหัวเราะ และการดูแลกันตลอดทริปพบกันใหม่ สวัสดีครับ